ดักกี้ ดักกี้ นั่นแหละ นี่โอ้โหขนปิวเลย ตากพัดลมขนปิวเลย นี่ แจ๊บ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย กล้องหน่อย มันขนปิวเลยเฮ้ยดูสิขนปิวเลยเนี่ย โอ้โห ตากพัดลมขนปิวเลยเว้ย อืมนี่ตากพัดลมขนปิวเลย ว้าวว้าวว้าว เร็วเร็วเร็ว อ่ะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย